สวัสดีเมรี่ทุกคน นี่เนี่ยนะคะมีความคึกคักนะคะในการที่ว่าจะมาทำคลิปนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยากทำมาตั้งนานแล้วนะคะมันคือความปรารถนาของมีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะสิ่งนั้นนะคะนั่นก็คือการพากย์เป็นมามี่นั่นเองค่ะมีจะเริ่มพากย์ตั้งแต่ Bangtan and Me ซีซั่นสอง อี พี หนึ่งนี่เลยนะคะคือเมื่อมามี่เนี่ยได้เปิดตัวสู่สาธารณชนแล้วก็เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆมากมายด้วยความสวยพริ้งของเธอนะเรามาดูจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายนี้ใน Bangtan and Me สองเจ้ามี่จอมจุ้นกับคุณแฟนทั้งเจ็ดฉบับพากย์กันค่ะ โอ้ย หัวใจขี้อ้อน ป่านำ หัวหล่อเจ้ามี่จอมจุ้นกับคุณแฟนทั้งเจ็ดตอนรักแรกมันแยกยาก ความสำเร็จในอาชีพ manager ศิลปินอย่างฉันคือการที่ได้เห็นพวกเขาเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก และในวันนี้ฉันและพวกเขาก็ทำกันสำเร็จ
네 명 갑시다. 고맙습니다.
เอาเลยเอาเลย
예. 어, 나, 나는 이 케이크 좀 궁금하다. 그러니까 나도 먹어보고 싶다니까. 네, 제일 감사합니다. 어쨌든 우리 아미 여러분들이 케이크 다 만들어주셔.
아, 그럼요. You made me 맞아요.
아미가
당신이 날 만들었다. 아, 그것도 있어요.
Love you.
และใช่ค่ะ คุณควบทั้งตำแหน่ง manager และตำแหน่งภรรยาของพวกเขาด้วยยังไงล่ะ
아미 보라에 한번 끝내볼까요? 네. 둘, 셋. 아미 보라해.
รักเหมือนกัน พอแล้ว
자, 오늘 여기까지 하겠습니다. 감사합니다.
อีโดนจับได้ซะแล้ว ใช่แล้วล่ะ ฉันมีเรื่องกวนใจอยู่เรื่องหนึ่งมาตลอดทั้งวัน เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ในงานประกาศรางวัล Asian Music Award เย้
방탄소년단.
วู้ พวกเขากวาดรางวัลไปมากมาย นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เขาเดบิวต์มาเลยก็ว่าได้ แต่ในขณะที่บังทันกำลังยุ่งอยู่บนเวทีนั้น ก็ได้มีหลายสายตาจับจ้องมาที่คุณอย่างสนอกสนใจ
데뷔 기억하시죠, 여러분?
그때 신인상 받았는데 몰래카메라인 줄 알았죠? 이천십육 년 에
มองฉันเหรอ บุตา
상을 처음 받게 됐는데
หล่อจนใจเจ็บ
줄 알았죠? 갑자기 윈지를 불러주셔서 제가 대략 이천십 년대 마지막에 와 있고
ใครเนี่ย
저희 일곱 명
อูว่าหล่อมาก
여러분들이
สนใจผัวสนใจผัวอ๋อ
저희 의
สเตคิดอย่ามองแบบนั้น ลุกไปเข้าห้องน้ำดีกว่า อ๋อหล่อจัง ไปห้องน้ำต่อ
우리 시대의 자신감은 우리의 나이에 우리의 열정, 그게 표현하고 싶었어요.
ค่ะ เออฉันชื่อมามี่ค่ะ
아니면은 멤버들끼리 투표를 해서
มาจากไหนคนนี้ นายคนนี้ตัวสูงซะจนฉันต้องเงยหน้าหนักมากเพื่อที่จะคุยกับเขา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะยุกยอม
잘생긴 거 지금 알았어.
음.
그 오 년 동안 뭐 했어?
ไม่ได้มา จะมาพูดจาแบบนี้ต่อหน้าฉันไม่ได้มา โอ้ย แล้วก็มีผู้ชายคนเดินเข้ามาอีก โอ้โห หล่อ แต่เขาดูมีความน่าเกรงขามยังบอกไม่ถูกแฮะ
지금이면 거의 한 열 번째인 것 같아요. 최대한 청결을 유지하기 위해서.
เอ้า ไปแล้วเหรออืมทำไมรู้สึกแหม่งๆกับคำพูดของเขาวะ ช่างเหอะฉันคงคิดมากไปเองละมั้ง
제가 생각했을 때 제일 신기한 부분은
อ๋อ
마크 형이 이렇게 문을 지나갈 때 뱀뱀이
อ๋ออืม อันนั้นนี่มัน แบมแบม ใช่ค่ะฉันรู้จักเขา แต่เนี่ยคือคนที่ฉันเกลียดเข้าไส้เลยก็ว่าได้ แต่เขากลับจำฉันไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
물고기 꼬리.
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ แต่ฉันก็ยังจำนายได้ขึ้นใจอยู่ดีอะ
좀 가득 찬 춤이야. 갬성.
ขอโทษนะแต่ฉันไม่ได้อยากรู้จักคุณ
편해주세요. 캡 때보다는 더 짧아졌거든요. 요즘 또 한동안 되게 잔잔하게 맨날 검은색만 하고 막 그랬었는데 많은 팬분들이 이제 염색 안 할 거냐, 옛날처럼 막 뭐 새로운 시도 이런 거 안 할 거냐고 많이 물어봐가지고.
ก็ได้ฉันชื่อมามี่คุณพอจะคุ้นๆบ้างไหมล่ะ
눈썹이요? 아, 이거 지우면 눈썹 없어요, 저는.
ขนาดชื่อฉันเนี่ยยังจำไม่ได้เลยสักนิดอ๋อคุณคงอยากรู้สินะว่าทำไมฉันถึงเกลียดเขาเข้าไส้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ฉันเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับเขาตอนมหนึ่ง พอฉันเข้ามัธยมช้ากว่าคนอื่นถึงสองปี ตอนนี้ฉายแววเป็นศิลปินตั้งแต่เด็ก ทำให้เป็นที่กรี๊ดกราดของสาวๆทั้งโรงเรียน ซึ่งนั่ รวมถึงฉันที่แอบปลื้มเขาด้วยเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่เคยชายตามองฉันเลยสักครั้ง จนวันหนึ่งฉันตัดสินใจยื่นช็อกโกแลตให้เขาและสารภาพรัก แต่เขากลับหัวเราะเยาะใส่ แล้วพูดว่าเก็บไว้กินเองเถอะยีเน่า ก่อนจะเดินหัวเราะออกไปกับเพื่อนฝูง ภาพเหตุการณ์นั้นน่ะยังฝังใจฉันไม่เคยลืม ฮะนายคงจำฉันไม่ได้เลยสิว่าฉันคือยายเน่าคนนั้นน่ะ
새로운 시도 이런 거 안 할 거냐고 많이
안녕하세요.
อ๋อหนุ่มท่าทางขี้อายเดินมาแซวแบบเขินๆแล้วก็ผ่านไปก่อนที่หนุ่มขาวตี๋อีกคนจะเดินเข้า มา
In the dance floor, we use the handkerchief.
อ๋อจริงด้วย ขอบคุณนะคะคุณ
Or Poison, they're wearing suits.
เออฉันชื่อว่าอะกะอะกะกะอะว้าว คนนี้หล่อจริงๆหล่อแบบเทพบุตรหล่อแบบวงการละครต้องการตัว
형 아니면 잼 게임
Gam songs.
โอ้ โอ้โอ้ ความหล่อความหล่อสาดสาดใส่ และเมื่อพวกเขาขึ้นเวทีโชว์ฉันก็ถึงบางอ้อ พวกเขาคือวง ก็อตเซเว่นหรอเหรอเนี่ย เพิ่งรู้จักจริงๆก็วันนี้แหละ นายเป็นไอดอลดังแล้วสินะแบมแบม ทำไมโชคชะตาต้องกลั่นแกล้งให้ฉันวนกลับมาเจอนายด้วยนะ กลับมาที่ปาร์ตี้ฉลองถ้วยรางวัลฉันกำลังจะหันกลับไปตอบคำถามของจองกุ๊ก ก็พบกับภาพเหล่านี้ เอิ่ม แอลกอฮอล์ออกฤทธิ์แล้วสินะ อืม อ่ะเฮียอ่ะว่าไปอืม อ่ะ อืมดีดกีตาร์อืม ไปแล้วหัวกู โอ้ อืม โอ้ rapper style โอ้พี่จิน main rap main rap ลับของวง เออ ลักษณะจะกูไม่กลับ อาศัยจังหวะเนี้ยหนีขึ้นห้องไปนอนดีกว่ากู เช้าแล้วโอ้โหเช้าไวมาก โอ้ โอ้โหตีน ตีนชี้หน้าอืมหลับน่ารักสุดเลย jimin อืม เออเฮียก้าหลับหล่อ หลับหล่อมาก อ๋อจองกุ๊กหลับหล่อกว่า อ๋อป่านำหลับสนิทมาก สายป่านเนี่ยแล้วยังไม่ตื่นกันอีกเหรอเนี่ย อ๋อป่าโทรมา สวัสดีค่ะท่านประธาน
안녕하십니까. bighit 엔터테인먼트 대표이자 프로듀서인 방시혁입니다.
<laughs> หยอกเล่นค่ะ ว่าแต่ป๋าโทรมามีอะไรเหรอคะ
오늘 이렇게 여러 국가의 귀중한 손님들 앞에 서게 돼 영광입니다.
ได้สิคะสักกี่โมงดี
오늘의 만남이
โอเคเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
경험하고
อืมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด อ้ายหวีผมหวีผม อืมขับรถ อืมปล่อยผัวหลับ ปล่อยผัวหลับไปนะคะ แล้วจุดนี้
프로듀서 방시혁이고요. 랩으로 잠깐 소개를 하려고 했으나
<laughs> ขอบคุณค่ะป๋า มี่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่ามี่จะมาทำงานแบบนี้ได้
제대로 할게요. 네, 이천십일 년 히릿 어, hiphop 오디션 두 번째 기회로 여러분을 찾아왔습니다.
อืม
아, 제가 hiphop 문화를 이끌어갈 여러분들을 찾고 있는데요. 작년에도 bighit 엔터테인먼트가 주최했던
คุณเหรอ
히릿 오디션을 통해서 너무 많은 분들이 참여해주시고 또 그 열기가 되게 뜨거웠었어요.
อ๋อ
올해 히릿 오디션에서는요, 작년과는 다르게 많은 장르를 열었고요. 얼마나 매력적인 분들이 또 얼마나 많이 참여해 주실지 너무 기대가 됩니다.
อืม
이번 히릿 오디션 역시 다음에 접속하셔서 히릿 오디션이라고 검색하신 뒤에 자세한 정보를 알아보시면 됩니다.
รับทราบค่ะ อืมถึงจะตอบไปแบบนั้นก็เถอะ แต่หารู้ไหมว่าภายใต้การรับทราบมีน้ำตาซ่อนอยู่ แค่ดูแลบังทันวงเดียวก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ยังต้องมาดูแลวงน้องใหม่อีกตั้งห้าคน สาธุขอให้พวกเขาไม่ดื้อไม่ซนด้วยเถิด แต่ถ้าไปที่ bts เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบคุณ อืมคือแบบว่า เรื่องใหญ่เลยนะคะ ผัวผัวตื่นมาไม่เจอมามี่นะคะ เฮียก้าถึงกับวอลเรียกทุกเรียกทุกคนนะคะว่าแบบ เอ้ยเมียหาย เออ เนี่ยพี่โฮปงงเลย ตัดภาพมาที่คุณ หลังจากประชุมเสร็จ คุณก็เดินออกมาจากตึกbighit อ่ะโอ๊ยเออขอโทษค่ะ โอ้แผงอกอย่างดี แต่พอเงยหน้ามองเท่านั้นแหละ แบมแบม นี่นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
어, 뭐 어떻게 설명해야 되지 이거?
แต่ฉันไม่อยากเจอกับนาย หลบไปฉันจะกลับบ้าน เก็บไว้กินเองเถอะยายเน่าเฮ้ยจู่ๆเสียงนี้ก็แวบเข้ามาในหัว นายนี่มันฝันร้ายของฉันจริงๆ แบมแบม
안 한다는 뭐 그런 의미인데.
ไม่จำเป็น ฉันก็มีรถของฉัน
마지막 씬 아주 좋네요. 마음에 들게 잘 나온 것 같아서 너무 좋습니다.
ไม่ล่ะ ขอบคุณ หลบไปเดี๋ยวนี้นะ ขณะที่คุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่น่าอึดอัด ก็ได้มีชายอีกคนเดินเข้ามา รุ่นพี่แจบอม
최대한 아련해 보일 수 있게
여러분이 좋아하는 게 또 나왔으니까
ใครเป็นเพื่อนนายไม่ทราบ
쓸쓸해 보일 수 있게 노래 가사들을 계속 반복하면서 생각하면서 계속 그랬는데
พี่คนนี้เขาดูน่ากลัวจริงๆด้วย
많이 기대하시면 될 것 같아요.
แล้วเขาก็มองมาทางคุณ ด้วยสายตาเหมือนกับจ้องจะเชือด
굉장히 저희가 했던 것들과는 좀 다르게 엄청 미니멀하고 심플하고
เออ เออเปล่านะคะ ฉันแค่ใส่เป็นเครื่องประดับเฉยๆนะคะ เพราะการแต่งงานเป็นความลับระหว่างฉันกับบังทันเท่านั้น ถ้าเรื่องแพร่งพรายอาจมีผลต่อชื่อเสียงของพวกเขาได้ จึงห้ามให้คนนอกรู้เด็ดขาด
이번 활동도 안전하게 잘 마무리하고 해서 잘 나가길.
อ่านั่นสินะ ใช่ใช่ เออฉันขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไม่ตายสิ รุ่นพี่แจบอมนี่น่ากลัวชะมัด เป็นไปได้ ฉันจะไม่ขอเข้าใกล้เขาเลย ดูเขามอง โอ้โหนี่ก็จะกิน เดินหนีออกมาดีกว่า อืม ฮะเฮียก้า ฮ่า ปล่อยน้อง ปล่อย ปล่อยน้องไป จบไปแล้วนะคะกับการพากย์เสียงเป็นมามี่ใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังแล้วก็ติดตามดูความไร้สาระปาจิงโกะของมีนะคะ แล้วก็รอติดตาม อี พี สองนะคะ บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย